เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคนที่รอดู เราไปตีกับ ด็อกเตอร์เหม่งนะครับผมต้องมีสักคนหรอวะที่รอดูเนี่ยแหละ เอาละครับ ก็หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับว่าด็อกเตอร์เอา ศพเรามาทำเป็น คาวบอยเถื่อน เราก็อยากจะไปแก้แค้นว่า เฮ้ยทำอย่างนี้กับเราได้ยังไงวะ ขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ใช้อะใช้ปืนพกเป็นหลัก ส่วนใหญ่ใช้แต่ปืนพกนะครับผมคือไม่ได้ใช้ปืนอื่นเลย สดชื่นไปหนึ่งที อะไรเอ่ยกินเข้าไป กินไปให้หมด บัฟเบิฟใส่มานะครับ มาครับ Evil Doctor นะครับฟินเคลนะครับผม ไอ้เจ้าเมง มาให้เพี้ยซะดีๆ ปืนที่ ผมใช้ปืนพกเนี่ยครับ ใช้มาตลอดเลยมีอยู่4นัดไม่เคยได้ใช้ปืนที่มีเยอะกว่า4นัด เพราะ damage เหมือนจะไม่พอแล้วก็เหมือนตัวเกมปรับใหม่นะครับผมไอตัวลูกกลิ้งแดงๆเมื่อกี้ครับ ยิงนัดเดียว ระเบิดเลยแถมระเบิดเร็วด้วย ปกติแล้วคือกว่าจะระเบิดได้ก็สักพักหนึ่งนี่คือแบบโดดปุ๊บ เรียบร้อยเลย แล้วก็ไอตัวโล่เนี่ย มันถือโล่ไม่ยอมวาง เกี่ยวไหมเกี่ยวกับอัปเดตไหม ไม่น่าเกี่ยว จะเอ ใจเย็น นี่ฮะก็ไปฟาร์มมานี่คืออัพฮิวไม่ใช่ฮิวอัพเลือดล้วนๆเลย เพราะว่า โดนไม่กี่ทีก็ตายถ้าเกิดเราไม่อัพเลือดมา ห้าวไงก่อนหน้านี้ห้าวคิดว่าอุ้ย เรายิงมันแป๊บเดียวมันตาย ที่ไหนได้ หลังๆนี้เอาไม่ลงแล้วฮะ หลังๆนี้นะ โอ้นะปวดหลังเหรอหลังๆนี่คือแบบ โอ้ก็จะตายแต่ละตัวเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้ตัวปืนกลเนี่ย ตัวปืนกลเนี้ยโอ้โหมาถึงก็เจอเลย เดินช้าสิครับผม ต้องหลบหลังที่กำบังเพราะเราอัพ talent มา เรียก talent แหละง่ายดี อะไรอ่ะ ไอ้ เกือบแล้ว ทั้งระเบิดทั้งไรเฟิล นี่ยังไม่ได้อัพถังเลือดนะฮะอัพที่แบบว่าถังเลือดเวลาเจอแล้วแบบได้เลือดเยอะๆหรือว่าเก็บกล่องได้เลือดฆ่าแล้วได้เลือดเป็นแวมไพร์อะไรอย่างนี้นะฮะ ไอ้ ถ้าเกิดอัพมานี่แบบน่าจะเดินบูได้ง่ายกว่านี้หน่อยอันนี้มันจะเดินบูลำบากหน่อยว่าเราต้องหาแต่กล่องครับเพราะว่าจริงๆด้วยเลเวลเนี่ยครับเลเวล rank เนี่ยเราอยู่แค่36มันไม่เยอะ ถ้าเรา rank สูงกว่านี้เราก็อาจจะแบบ ได้ skill สูงกว่านี้อ่ะ เยอะกว่านี้แล้วเราอาจจะได้บูกว่านี้หน่อย เอาอย่างเงี้ยกดหลังเยอะกดหลังเยอะ อย่าหลบเต้ เอาอย่า ไอ้ตัวนี้ ไอ้เจ้านี่ ไอ้เจ้านี่ ไอ้อะ โยนแม่งทิ้งไว้ตรงนี้ เฮ้ยอะ สงสัยม้วนเดียวไม่น่าผ่านแต่ได้มีกลับมาใหม่ ดูสภาพแล้ว โอ้ยคงโล่งโหแต่โล่งจริงเลือดไม่มีเลยโล่งไปเลย ต้องหาเลือดแล้ว ไม่ไหวแล้ว จริงๆไม่น่าแบกได้ก็ จริงๆไม่น่าแบกกันนะเมื่อกี้ น่าจะเดินทิ้งไว้ก่อน กลมอะกลม ไปอ่ะ กลมอะกลม ยืนกลม อ่ะยืนอะกลม อ่ะยืนหน่อยอ่ะไม่ยืนไม่ยืน นี่ข้างเลือดแบกขึ้นไปเลยเหรอ โอ้ยมันแบกไปถึงไหนวะเนี่ย อุ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะ สดชื่นขึ้นมาหน่อย ทิ้งแม่งไว้ก่อนเนี่ยแหละ ยิงไปก่อนลุยไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา วางทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ โอ้โหมีกี่ลูกวะนี่ แต่เมื่อกี้ต้องพลาดอะไรไปแน่ๆเลย เพราะมันไม่น่า เพราะมันไม่น่าจะมีสองลูกให้ เราแบก มันเยอะเกินไป หนีหนีหนียิงไงหนี ให้มันออกมาเองให้มันออกมาเองฟิว โอ้ยยังไม่หมดแล้วเนี่ย เอาโรลง เดี๋ยว ยังดีนะรอบนี้มา ถังเลือดมันเยอะ จริงๆด่านนี้ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ก็มาเล่นเนี่ยแหละ พร้อมกับทุกคน แสดงเมื่อกี้ต้องพลาดอะไรแน่ๆแบกขึ้นมาทำไมดีกว่า แล้วมีอะไรอยู่ข้างในที่ไม่ได้เดิน ที่ไม่ได้สำรวจ แต่ก็นะด่านบอสอะไม่น่าจะมีอะไรมากหรอก เอาอีกแล้ว หลังกำแพงอีกแล้ว แฮนนี่ มีฝั่งนี้ ไอเอา ไอ้ยิงไม่โดน บอกให้วางโล่ลง ถือมาก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอกยิงทิ้งหมดอะ เก็บไปเก็บเรื่องเก็บเรื่องทางดูไม่น่าไว้ใจทางดูน่าจะเจอแล้วแหละ ทางน่าจะเจอเจ้าเหม่งแล้วแหละ เฮ้ย เจ้าเหม่งมีอะไรไหนเจ้าเหม่งมีอะไรเจ้าเหม่ง มีถังเลือดให้เพียบเลยประตูปิดนั่นไง ไอ้ด็อกเตอร์ เอาเยอะอ่ะ มันมี ไอ้เอา มันวิ่งแบบ ฆาตกรมานี่ ไอ้ด็อก เฮ้ยมัน warp ว่ะมัน warp ได้ มีหน้าล่ะทำ มัน Earthshaker วะเนี่ย มันติดโลแล้วมันติดโลปุ้ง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 มาอีกแล้วปุ้งปุ้งมาอีกแล้ว เฮ้ยมันโอ้โห มันออกแยกล่าง มันออกแยกล่าง เฮ้ยมันว้าย เฮ้ยมันบินได้ด้วยเว้ยเฮ้ย แล้วก็กระสุนเราหมดจ้าจ้ากระสุนหมดจ้าใจเย็นจ้า ไอ้ เฮ้ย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 เอื้อ เหมือนเดิมเดี๋ยวมาใหม่ มาแล้วด็อกเตอร์ คิดว่า ผมตายไปกี่ตัวครับ rank ขึ้นมองไม่เห็นหรอกว่า rank ตอนนี้ผม rank เท่าไหร่ คิดว่า rank up อยู่ แน่แน่ ไอ้นี่มันน่าจะยิงทิ้งได้นะไอ้ ไอ้ร่างปลอม ไอ้ยับ มันมีไอ้ตู้นี้อีกแล้วสงสัยจะต้องได้ใช้ประโยชน์จากมัน มันบินอยู่นี่หว่าไอ้ยะ แต่มันก็พอสู้ได้อยู่นะแต่แค่ว่าเลือดอยู่ไหน ไป มันยิงติดตาม เดี๋ยวก่อนกระสุนหมด วิดเวรละเวรละ เงียบเงียบเงียบ ใช้ลูกซองไปก่อน เอ้า ยังจะโผล่มาอีก เอามันไปไหนแล้ว ไอ้เฮ้ย ไอ้โอ้ย เอาตา ลอยอีกแล้วบินอีกแล้ว เฮ้ยกล่องเลือดกล่องเลือด แต่จริงๆกล่องเลือดกล่องนี้ไม่ได้ช่วยอะไรตายอยู่ดีนะถ้าโดนเนี่ย เฮ้ยแตกป่ะ เฮ้ย อะ ไม่จบเหรอแล้วกันนะตีแป๊บหนึ่ง ขอรีกระสุนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเข้าอีกได้ปะเนี่ย แรงอัพแล้วอยากอัพอ่ะ เฮ้ยด็อกมานอนอะไรนี้ ทำไมฉันแพ้กับสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอะด็อกจะให้ผมอยู่แทนที่ด็อกเหรอนี่ยิงแย่งทิ้งเลยแล้วกัน เฮ้ยวอตดีฟีดว่ะ จนด่านสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีของจะแรงกว่านี้อีกเลย เฮ้ย อ้าว จบแล้วล่ะ แต่ว่าตัวเกมมันมีเรียกว่าไงนะ ให้ฆ่าบอสซ้ำได้นะครับผมอีก3 ครั้งใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้ที่เราชนะมันนับเป็น1หรือเปล่า แต่มันมีให้เป้าหมายคือ3 ครั้งไม่รู้ว่าชนะ3 ครั้งแล้วได้อะไรนะครับผมแต่ก็มีแน่ๆนอนคือ achievement ส่วนเกมนี้ก็ ถ้าเกิดว่า เล่นนะครับผมมันใช้ความใจเย็นมากกว่า ถ้าเราใจร้อนอยากฆ่ามันไวๆเราก็จะ ฆ่าไม่ได้จะโดนฆ่าแทน อย่างที่หลายๆรอบที่เห็นผมตายแล้วตายอีก ก็คือเกมนี้ก็หนุกไหมก็พอมันมืออยู่บ้างนะ ยิงๆเพลินๆเล่นแก้เบื่อไหมมันถ้าเกิดถึงจุดนี้แล้วก็น่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละ อาจจะเล่น ตีบอสเอา achievement นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนกดข้ามได้ไหมกดไปดู ต้องสงสัยต้องนั่งรอ <laughs> ข้ามไม่ได้ กดเล่นแล้วครับกดมันไม่ไป อ่ะ มีอะไรจะให้ดูบ้าง นี่ กลับไปย้อนดูต้นคลิปนะครับผมว่าผมใช้ไปอีกกี่ชีวิตนะครับในการฆ่าบอส ไหนกลับไปดูสิมีอะไรทำอีกไหม บัฟนี่คือแบบได้ใช้แค่รอบเดียวนะครับผมขอดูแมปหน่อย นี่ครับบอสสามารถ ฆ่าซ้ำได้อีก2ครั้ง ก็ไม่รู้ว่าฆ่าซ้ำ2ครั้งจะมีผลอะไรหรือเปล่าไอ้ปืนอัปเกรดเปล่าวะเนี่ย เหมือนปืนป้อมมันอัปเกรด งั้นวิ่งไปเช็คดู อย่างอื่นก่อน ตึ๊บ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  ก็ มีบอกนะครับว่าเราชนะไปกี่ครั้งคือเราเล่น ทะลวงบอสนะครับก็คือเล่นให้จบเลย แต่ว่า ไม่รู้ว่า ถ้าไปยิงบอสซ้ำเนี่ยมันจะได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมไว้เดี๋ยวถ้า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะ เอามาให้ดูแล้วกันครับถ้าเกิดมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็มันก็จบเท่านี้แหละครับเกม ก็สำหรับบู ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ชมนะครับที่ติดตาม คาวบอยเถื่อนของเราคนนี้นะครับผม ก็ ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เจอกันเกมใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม